ยังไงก็กราบสวัสดีสวีดัตกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกนะมาในเกม Mahjong Ways 2เส้นทาง Mahjong Ways นะจ๊ะวันนี้มาที่ทุน307 บาท เดี๋ยวขอเป็น2 บาทก่อนประเดิมทุนไปเลย ถือ
2倍
วาย สวย สวย5ช่อง1ไป
2条
5ช่อง1หาไม่ลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปต่อ
2条
2 บาท ดันใหม่ ไม่ต้องคิดเยอะ
2倍
อ่ะฟรีเกม ไป
2倍
东园一点红，
4倍，
前奏，
6倍，
มา53.80ฟรีเกมหรือฟรีเกลือ ฟรีเกมหรือฟรีเกลือ
东园一点红，
วาย
3筒，
สวย
6倍，2倍，
3筒，
วาย สวย
2条，
วาย
10倍，
อ๋อ
10倍，
55 บาทก็เด
2倍，
2条，
4倍，2倍，4倍，
วายสวย
6倍，
130
2倍，
ขึ้นเบ็ด5เลย สำหรับท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะ ก็กดเข้ามาได้เลยเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรี50ในกลุ่มนะจ๊ะกลุ่มปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะโอ้โหมาเงินลงมาซุปเปอร์เมกะ388บาท สวย ไปต่อ ไปต่อหรือจะพอแค่นี้ก็ไปต่อ
五条。
สวย ยังไง
五条。
วาย
东园一点红，
三倍
二条，
มาไม่
东园一点红，
สัญลักษณ์จีนช่องหนึ่ง โอ้โห พี่จีนไม่ลงช่องหนึ่งว่ะ
二条，
ขึ้นเลย
两倍
ขอล้างหน้าเบ็ดไป
让我吃一个嘛。
โอ้เจอกับเบ็ดเยอะนะ
两倍，
二条，
三倍，
3 2 3ช่องหนึ่ง เงียบกริบ เงียบกริบ มาเบ็ด30 บาทแล้วก็ลองตามดูกันได้นะ เอา เมื่อกี้เรากดเลยครับโอ้โหไม่เข้านึกว่าจะเข้า ตึงตึง ว้า อ้อ ดูคลิปจากกอคลิปกันนะจ๊ะดูว่าจานผู้คนรับว่าอะไรส่วนใครอยากให้จานรีวิวเกมไหนของใคร PG ทุนเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ไม่เคยเกิดเจนให้ตลอดเอ้ยพี่เกมอีกหนึ่งตัวโอ้โหอยู่บนหัวนั่นเองลงแล้วยังไงก็ลง
红中，
ยังไงก็ลง สวยงาม ไป12หมุน
八万，
สวยวาย
前奏，
东园一点红。
五条，五条。
อือหือ มาไหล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  โอ้โห มา1,328 บาท
2倍
แหล่งเบ้ย
三筒，
4倍，红中，
五条，
6倍，
前奏，
10倍，八转，10倍。
เรื่อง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 ไหลอะ ไหลแตกไหลแตกรู้จักอ่ะ เหลือ10หมุน อ๋อ คนเราวันนี้ไพ่นกกระจอก คนรับคลิปนี้ไพ่นกกระจอก
二条，
4倍，
เย้เชอ
2倍，
โอ้ โอ้
三筒，
วาย
4倍，
五条，
คือเว้ย
6倍，
东园一点红。
10倍。
อือหือ ไปต่อจ้าโหกำไรมาแล้ว
2倍，哈哈，前奏，3倍，
八万，
5倍，
前奏，
5倍，哈哈，前奏，5倍。
อูเบย ไม่ โอ้โห407หลอมหลาม407หลอมหลอม
2倍。
อืม
东园一点红，
4倍。
五条，二条。
ตื้อเบย
6倍。2倍。
ตื้อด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 ื้อ
6倍。2倍。
ไปต่อ ต่อดิ โอ้โหบวกหลอมๆแล้วนะ
二条。
อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มนะจ๊ะกดเข้ามาได้เลยปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มา อ่ะส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจานพี ตีมือแตกนะจ๊ะ อ่ะแค่นี้ก็กำไรบุกไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
你是。